แล้วก็สวัสดีดักด้วยครับผมวันนี้เราเจอรถบัสของกองทองครับเพิ่งอัปเดตรุ่นใหม่มานะฮะ เป็นของรุ่นกองทองผู้ประกอบการโดยนะ กองทองเนาะก็เบอร์โทรของเขาเนี่ยศูนย์แปดหกจดเด้อจดเด้อพี่น้อง ศูนย์หกแปดหกเอ้ยไม่ใช่เลย ศูนย์แปดหก แปดสามหกห้าสอง ศูนย์เจ็ด วัก มีกับศูนย์แปดเจ็ด หกหกหนึ่ง แปดสามสามเก้าหก แล้วก็จะเป็นรุ่นประมาณนี้นะครับ เป็นรุ่นรถบัสคันใหม่ เป็นรุ่นเจ้าสครับนะครับ นะครับผมไฟหน้าฮีโน่ไฟท้ายอันนั้น
มาลูก
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
ฮะ
ว่าจะถ่ายรูปอยู่
ถ่ายไปดิถ่ายเลย
จะถ่ายข้างในบัสอยู่
ฮะ
ขึ้นไปได้ไหมครับ
อ่ะขึ้นไป
ต้องถอดรองเท้าไหมครับ
ไม่ต้องถอดหรอกขึ้นไป
ถอดดีกว่า
ขึ้นไปเถอะ
กูสกปรกโอเคครับมาดู ภายในกันครับ ภายในก็จะ มีมาใหม่แล้ว โอ้ สวยเหมือนเดิมนะ เบาะนี้ก็ลายนะ ไฟดีเขาจัดมาใหม่นะ แล้วผมเป็ดเต็มหน้ารถ ลุงผมเห็นแต่ในตอนนั้นผมลองค้นดู ผมเห็นแต่แบบรูปรูปเดิมๆอ่ะ
อืม
ที่ลุงยังไม่แบบอัปเดตนะครับ แต่ภายในคนขับก็เป็น ก็คนขับ ก็ อันนี้ครับผม ดู อะไรอันนี้รถบัสข้างๆนี่ลายอะไรเหรอครับ
นะ
รถบัสรถข้างๆนี่ลายอะไรเหรอครับ
ลายดอกไม้
อ๋อ ลายดอกไม้น่าจะทรงแบบ ไม่แค่ถ่ายรูปรถ นะครับเป็นรุ่นของเจ้าสครับไฟหน้าเทมโปนะครับเป็นรุ่นนี้นะฮะ ก็มาใหม่แล้วเนาะ ภาพอาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะครับ หาจังหวะนิ่งๆกันเด้อ ผมพยายามนิ่งๆอยู่นะมือผม ก็จะประมาณรุ่นนี้นะครับผมแต่ไฟเนี่ยเขาประมาณอัปเดตใหม่แล้วนะครับเป็นไฟแดงเนาะ ไม่ใช่อัปเดตดิเขาแต่งมาใหม่นะฮะ มีไฟขาวด้วยนะครับผมอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็มีไฟแดงด้วย สามอัน หัวมีนะ เออลุงครับคันนี้มี ลุงครับลุงครับคันนี้มีเจลมไหมครับ อ๋อ ผมก็นึกว่าแต่ไม่มีนะ เพราะว่าผมมองไม่เห็น ก็รุ่นคันนี้เนี่ยจะมีลำโพงข้างๆเนาะ ภายในห้องนอนเขาก็จะมามาดูนี่หน่อย นี่นะครับ ห้องนอนเขาอย่างนั้น ก็มามาข้างในนี่ก็คือเขาให้แบบ เข้าไปดูได้นะครับ มาดูส่วนนี้กัน ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องข้างล่าง คน วี ไอ พี มั่งเนี่ย อ้าวลืม ห้อง วี ไอ พี เนาะ ก็ประมาณชั้นข้างบน ก็จะมาดูประมาณตรงนี้เนี่ยทรงเขาเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ทีวีเนาะ แอร์พัดลมเหมือนเดิม เหมือนที่ผมเข้าพักไปตรงนั้น มีไฟด้วย อุ้ยไฟรุ่นนี้ผมชอบ สวยดีนะ เดี๋ยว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 ลืมถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อน ไปเผื่อใช้ไว้แถวบ้าน เพิ่งมาเห็นนะเป็นรถของกองทอง มันก็ โอเพนเดิน ขึ้นไป มีลำโพงด้วยนะครับประตูฉุกเฉินดอก ลำโพงโอ้โห สุดจัดเนี่ยประหลาดบัว ลำโพงก็มี คันนี้ก็ดูเท่ไม่เหมือนเดิมนะฮะมีมิชลินอยู่ข้างๆด้วย ฮะ ก็เปิดดูดีกว่า ลองเปิดดู โอ้ยก็จะเปิดทำไม ข้างๆของลุงเขาเนี่ยก็ประมาณนี้ผมกลัว ผมกลัวปิดไม่สนิทดิ ก็เป็นประมาณรุ่นนี้เนาะ อ้าว เมื่อไปไปโดนเนาะ เป็นของสวิตอะไรดิสจูน เรียนอุ้ย
อยากจีบอะเนาะ
โอ้ย ผมถ่ายคลิปอยู่พี่ ไม่จะลง ยูทูบ โอ้ยเขินเลยหมดเลยครับ พี่เขาบอกว่าอยากจีบ ผมปกติผมโสดนะโสดมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ผมอยู่ป สี่อะ โสดไม่รู้ โสดแต่มีเพื่อนซี ที่ไม่เคยลืมกัน สุดท้ายนี่เป็นโทโบนะครับผมจดไว้เนาะโทโบไฟหน้าฮีโน่นะฮะ ถามลุงแล้วตอนนั้นเมื่อวานก่อน ห้องเครื่องเขาก็จะประมาณนี้ เห็นได้ไหมครับ เห็นเขาห้องเครื่องเขาไหม จะมามารุ่นนี้นะฮะสวยดีไหมสวยไหม อ่า ตรงนี้ เทอร์โบหัวเขา น่าจะเป็นประมาณเครื่องนะฮะพัดลมแอร์เขาเหมือนดี ใหญ่แล้วนะคันนี้เนี่ย ใหญ่ไม่ธรรมดา ปกติรถบัสมันก็ใหญ่แล้วนะ แต่ข้างหลังมันก็สวยอยู่นะเดี๋ยว ลุงถ่ายตูดว่ะ พอดีรถคุณลุงมา โอเคนะครับผมกับคลิปนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปวิวมาให้ทุกคนดูนะฮะ เพื่อทุกคนอ่านจะถ่ายลงวิดีโอทำเพลงก็ได้นะครับ วัยรุ่นมาครับวัยรุ่น อย่าไปสนเลย ผมว่าผมเป็นคนชอบอ่ะพวกรถบัส ผมชอบดูรถบัสช่องรถบัสชีวิตติดรถทุกวันนะครับ นี่ เป็นรุ่นนี้นะฮะสครับไฟหน้าฮีโน่ที่ผมบอก ตรงนั้นแล้วครับผม สวยงามตาเลยไหม ผมบอกเลย สวยทุกวิว เราจะถ่ายทุกมุมเลยเหรอ พอแล้วมั้ง มันเด็ดด้านเธอเด็ดด้านแบบ ตกเดิมๆก็ดีนะ เออ